น่ะเฮ้
เพื่อน
เอี้ยสามตัว
โอ้ โซ่กันแล้ว
สามตัว
โซ่เนี่ยโซ่เนี่ยโอ้ของแท้เลยเนี่ยแน่นอนแต่ว่าสามจับก็จะสามเลย อ่า
วันนี้
อ่า เฮ้โอ้เสียนฟิล์มนี่ครับเรียกว่า กุ้งสดๆเต้นกระนาวกระนาวเลย นี่ครับอันนี้เรากำลังจะดูดบ่อครับดูดน้ำครับ นี่
ตัวมันโดดออกวะนะ
แล้ว
โดดออกมา
นี่ครับเรามาเหมาบ่อกุ้งครับ
บดีจะโต
ดูครับเหมาไปร้อยหนึ่งนี่ครับจะได้ไหมครับจะได้คุ้มค่าไหมครับ นี่ วันนี้ เซียนฟิล์มจากการปล่อยน้ำแล้วครับ
เออ เลย ไม่ฮักเก่าหรอก
โอ้ หลายโจกๆแล้วครับ ทันบ่ทันบ่ทันบ่ เออ
จับทีละสองตัวเลย
ส่วนน่ะเฮ้
สามตัว
โอ้ โซ่กันแล้ว โซ่เนี่ยโซ่เนี่ยโอ้ของแท้เลยเนี่ยแน่นอนแต่ว่าสามจับก็จะสามเลย อ่า อ่า เฮ้โอ้เสียนฟิล์มนี่ครับเรียกว่า กุ้งสดๆเต้นกระนาวกระนาวเลย อ๋อมาอีกแล้วบ่
เดี๋ยวหาตัวกัน จับผิดไปจ้ำ
นี่โอ้บ่ต้องไปหาไก่ตัวนี้บ่ต้องไปให้มุดน้ำหายาก คัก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  นี่
น้ำมันเต็มแล้วมันบ่มีหม่องไหลแล้วน้ำนะ
โอ้ เที่ย นี่เห็นบ่นี่โอ้ เงี้ยกะ
ใส่กระเบื้อง
เพื่อนอยู่ไกล เอาขึ้นแล้ว
โหลดแม่งไว้ตอน
โอ้ย
เดี๋ยวมันโดดเนาะ
มีคนฝากด้วย
เป็นไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา เอาคู่มาจากศาสตร์ออก ตักศาสตร์
เดี๋ยวเดี๋ยวฟิล์มฟิล์ม อ้าว
โอ้ยเขาจับข้างหลัง เขาไม่ได้จับข้างหน้ามันเล่น นานเห็นบ่มืออาชีพเขาเฮ็ด คุณน่ะโอ้ คุ้ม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 
โอ้ โอ้
โลนึง
โอ้เหมาไปร้อยหนึ่งคุ้มเลยนี่ บ่นี่
ได้ยาก
โอ้ยนภรผ่านแล้วนภรมามา
เอ้าควันคือบ่มา
เอ้ย นี
โอ่้นั่นดิ ใช่สู้นะสู้นะคุณน่ะ
บ่ถูกน้ำมัน
อ่าคัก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  มาตรงไก่ให้ได้จะคอนเทนต์หน่อยไหม
จับดูดิจับดู
พิมพ์เรือนั่นเลย เนี่ยดึงออกเลยเนี่ย
เออ
เก็บเป็นท่อนเป็นท่อนไว้เขาจะเอาแม่บ้านด้วยเนี่ย
ตึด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 ให้บ่ได้นี่ เดี๋ยวกันไกรตัด อะไรนะ
ไปกระบะมา
บอกเอากระบะมา